อันนี้น้ำซาวข้าว สวัสดีค่ะ มื้อนี้ อั่น วันที่สิบสองแล้วเนาะค่ะเนาะ วันที่สิบสามนี่เพิ่นก็ อั่น เอาพระลงสรงน้ำตามประเพณีภาคอีสานเนาะค่ะเนาะ ตอนบ่ายๆ มื้อนี้ป้าเดือนก็สิเดินทาง อั่น กลับบ้าน อันนี้น้ำซาวข้าวที่ป้าเดือน อั่น มื้อนี้ป้าเดือนสินึ่งข้าวเหนียวเดินทางเนาะค่ะเนาะ นี่ป้าเดือนนึ่งข้าวเหนียวอยู่นี่ กำลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่ ป้าเดือนสิ อั่น กลับบ้านไปอุดรไป แต่ว่าสิไปลพบุรีคืนหนึ่งก่อนแล้วจั่งค่อยสิไปอุดรอีกเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็เลยมานึ่งข้าวเหนียว นึ่งให้เพิ่นกินนำ ป้าเดือนก็สิห่อไปกินเดินทางนำเนาะค่ะเนาะ สงกรานต์ปีใหม่ของไทยก็ขออวยพรให้ อั่น มีความสุขความเจริญ ทำมาค้าขึ้นเบิดซุคนเด้อค่ะเด้อ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณเทิงเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเข้ามาให้กำลังใจป้าเดือนก็ขอให้ช้าๆได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ไปบ้านก็ให้เดินทางปลอดภัยเบิดซุคนเด้อค่ะเด้อ ผู้อยู่ก็ให้มีความสุขความเจริญ ไปสงกรานต์บ้านเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็สิเอาขวดน้ำนี่เข้าไปตั้งไว้ ป้าเดือนเคลียร์หลังบ้านเรียบร้อยแล้ว ป้าเดือนสิ อั่น เพราะว่า อั่น ห่าเที่ยเพิ่นมาเฮ็ดอิหยังป้าเดือนก็สิเคลียร์ให้เพิ่นซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เคลียร์เรียบร้อยแล้วป้าเดือนจั่งค่อยสิออกเดินทาง ป้าเดือนสิเคลียร์ให้เขาเจ้า ป้าเดือนให้เบิ่งหลังบ้าน กำลังนึ่งข้าว ป้าเดือนก็ย่างไก่ใส่เตาอบไว้แล้วล่ะ เบิ่งฟ้าแจ้งแจ้ง แดด มื้อนี้แดดคักเนาะค่ะเนาะ แดดคักแดดแน่ ป้าเดือนก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดกับข้าวอยู่ นึ่งแต่ข้าวเตรียมไว้ซื่อ อันนี้ป้าเดือนก็อุ่นข้าว อุ่นข้าวสวยซุมเหลือๆเนาะค่ะเนาะ บ่ได้หุงใหม่ นึ่งข้าวเหนียว น้ำมันสิแห้ง ป้าเดือนปิดไว้จักคราวก่อน ป้าเดือนก็สิได้ อั่น เอา อั่น ไปย่างเอา กล่องข้าวมาใส่อันนี้ต่อ โอ้ กล่องข้าวมาใส่นี่เนาะ นี่ป้าเดือนสิใส่กล่องข้าวอันนี้ไป เพราะว่าข้าวกล่องข้าวอันนี้เห็น ป้าเดือนนึ่งหลายสิเอาไปกินบ้านเนาะเนาะ ยามเดินทาง จะไปซื้อของกิน เพื่อนป้าเดือนเอามาให้กล่องข้าวกล่อง พู้นน่ะข้าวเหนียว หวดบักใหญ่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งข้าวเหนียวป้าเดือนสิเอาใส่กล่อง ก็สิแบ่งไว้ให้เพิ่นกินนำ ใส่กล่องน้อยให้เพิ่น นี่กล่องน้อย ใส่ไว้เจ้านายกินนำ เบิ่งข้าวเหนียวงามงามมันเป็นข้าวเหนียวเขียวงูเนาะค่ะเนาะ ข้าวเหนียวงามคือหยัง อืม งามคักงามแน่ อืม เป็นเม็ดอ้วยสวยอยู่ ที่ป้าเดือนซื้อมาเขาเข็นมาขาย อยู่รถเข็น สามโล ป้าเดือนซื้อมาสามโลเนาะค่ะเนาะ ร้อยสามสิบบาท ข้าวงามงามเป็นเม็ดอ้วยสวยอยู่ นี่ป้าเดือนสิเอาใส่กล่องไว้ให้เจ้านายกิน เบิ่งข้าวเหนียวนำกันงามคักงามแน่ ไปนำทางก็ได้กินข้าวเหนียวอันใดก็บ่แซ่บเท่าข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ ไปซื้ออั่น ปิ้งไก่กินเอา ไปฮอดอั่น นำทางบ่อึด ไปฮอดเขาสวนกวางก็สิซื้ออั่น ปิ้งไก่เขาสวนกวางเมือ ไปฝากคนทางบ้านนำเนาะค่ะเนาะ ปิ้งไก่สวนเขาสวนกวางก็แซ่บ ไปกลับไปกลับมา ขามาป้าเดือนก็ซื้อมาฝากเจ้านายนำ ซื้อเป็นโต มาฝากเขาเจ้า เดี๋ยวนี้เพิ่นขายโตจั่งใดบุป้าเดือนก็บ่รู้จัก แต่ก่อนป้าเดือนขึ้นไปซื้อ อั่น โตละร้อยแต่ก่อน ปิ้งใหญ่ใหญ่เนาะ ปิ้งใหญ่ใหญ่ก็พอกินอยู่ กินแซ่บอยู่ ไก่เขาสวนกวางเนาะค่ะเนาะ <coughs> โอ้ย เว้าแล้วก็คอแห้ง ป้าเดือนก็สิให้จบคลิปเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนสิอั่นไปหาอิหยังมาเฮ็ดต่ออีกก่อน เบิ่งว่าสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอิหยังให้เพิ่นกิน คลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้ก่อน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทั่วโลก ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะเนาะ มาให้กำลังใจป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ ให้กินบ่บกจกบ่ลง ให้เจริญรุ่งเรืองไปทางหน้า ทำมาค้าขึ้น สุขภาพแข็งแรงซุคนเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนก็สิจบคลิปก่อน หวัดดีค่ะ